สิ่งนี้ถือเป็นการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์รูปแบบหนึ่งที่ทำให้ผู้ถูกกระทำรู้สึกเจ็บปวดมากที่สุด และสิ่งนี้มีงานวิจัยพบว่าเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลต่อระบบประสาทของผู้ถูกกระทำก่อให้เกิดผลเสียทั้งร่างกายและจิตใจ มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ
Exclusion แปลง่ายๆตรงตัวแปลว่าการกีดกันค่ะ จริงการกีดกันเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยที่มันไม่มีออนไลน์แล้วเนาะการกีดกันคนออกจากสังคมหรือจากกลุ่ม ด้วยความที่ฉันไม่พอใจฉันไม่ชอบเขาไม่อยากคบกับเขาแล้ว หรือว่าอยากจะเป็นการแกล้งกัน เราก็กีดกันได้ เช่นกันไม่ให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มเรา หรือจากที่เคยอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็บล็อกเขาไม่ให้เขาพูดไม่ให้เขาสนใจหรือเขาพูดอะไรก็ทำเมินเฉยอะไรเงี้ยค่ะยิ่งตอนนี้พอเราใช้โซเชียลมีเดียเนาะเรามีกลุ่มเรามีไลน์กลุ่มเรามีแชทที่เราคุยกันอะไรเงี้ยค่ะพอเรารู้สึกว่าโหไม่พอใจไม่ชอบหรืออยากจะแกล้งเราก็ exclusion เขาง่ายๆเลยด้วยการแบบพูดอะไรมาก็ไม่ตอบไม่ปฏิสัมพันธ์ด้วยไม่สนใจวิเขาคุยกันอยู่ในแชทเพื่อนฝูงวันนี้ไม่โดดไม่คุยด้วยเอาฉันพูดอะไรไปไม่มีใครสนใจความรู้สึกของคนที่โดนคืออ้าวฉันเป็นอากาศธาตุหรือเปล่านี่คือเกิดอะไรขึ้นกับฉันก็จะเริ่มมีความกังวลใจมากขึ้นหนักไปกว่านั้นก็คือเริ่มบล็อกบล็อกออกจากกลุ่มเริ่มแบนมีกิจกรรมอะไรทำด้วยกันก็ไม่ให้จอยกลุ่มบางครั้งใช้วิธีการอย่างเช่นเราจะมีการแบบไปคอมเมนต์ถล่มคอมเมนต์แบบพูดจาไม่ดีใส่เขาเพราะรู้สึกว่าเธอไม่ใช่พวกฉันนะหรือบางครั้งไปแบบบางแอปพลิเคชันมีการดาวน์โหวตได้เออไปโหวตเขาแบบต่ำๆอะไรเงี้ยค่ะไปกดเรตติ้งเขาน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะสามารถทำทำให้รู้สึกว่าคุณถูกกีดกันออกจากกลุ่มที่คุณเคยอยู่หรือกลุ่มที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่หรือว่าเอ่ออยู่กับคนกลุ่มนั้นได้
พฤติกรรม Exclusion นั้นอาจมีปัจจัยที่เป็นสาเหตุดังนี้
หนึ่งก็คือเป็นความไม่ชอบเบสิกสุดก็คือฉันไม่ชอบเธอฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว <laughs> เบื่อหน่ายไม่อยากจะยุ่งด้วยก็เลย exclude ออกไปอีกอันนึงมันอาจจะไม่ใช่การตั้งใจของแบบคนจะแกล้งกันก็ได้แต่เป็นความเหลื่อมล้ำทางแบบเทคโนโลยีอะค่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองถูก exclude ออกจากคนอื่นเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีได้ไม่เท่าคนอื่นหรือว่าเราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือเข้าถึงดิจิตอลอะไม่เท่าคนอื่นเพื่อนเราเน็ตแรงมากเลยเขาสามารถทำนู่นทำนี่ได้เราทำไม่ได้เขาสามารถออนไลน์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราไม่สามารถทำได้ก็จะรู้สึกว่าถูก exclude หรือว่าถูกกีดกันออกไปอันที่เป็นเรื่องของ ความคิดของคนในการที่จะไม่ชอบกันหรือว่าเอออยากจะแกล้งกันเนี่ยก็ต้องแก้ที่ตัวบุคคลเนาะส่วนถ้าในแง่ของเชิงเทคโนโลยีในสังคมมันก็ต้องสนับสนุนให้เกิดการเข้าถึงดิจิทัลได้ค่อนข้างเท่าเทียมเนาะไม่ใช่บางพื้นที่เข้าได้เข้าไม่ได้อาจจะเข้าถึงได้มากน้อยต่างกันแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเราเข้าถึงได้น้อยนั่นไม่ใช่ความผิดว่าเราเป็นคนไม่ดีที่เราแบบว่าเลยทำเหมือนคนอื่นที่เป็นกลุ่มเดียวกันไม่ได้แต่มันเป็นเพราะว่าเรามีข้อจำกัดทางอินเทอร์เน็ตที่มันเกิดขึ้นพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรเกิดจากบุคคลทำกับเราหรือเกิดจากปัจจัยทางเทคโนโลยีที่ทำให้มีผลกับเรา
และอาจารย์ได้ฝากข้อคิดถึงใครที่กำลังจะไปกลั่นแกล้งผู้อื่น
สำหรับคนที่จะใช้วิธีกีดกันคนอื่นเพื่อความสนุกหรือว่าเพื่อความไม่ชอบใจอะไรของตัวเองก็ตามอยากจะเตือนว่ามันก็เป็นวิธีการที่ทำร้ายคนอื่นได้มากๆซึ่งมันสามารถที่จะแบบหล่อหลอมพฤติกรรมบางอย่างในชีวิตเขาได้เลยอ่ะคุณไม่ใช่แค่ทำเพื่อสนุกในความรู้สึกของคุณนะคะแต่ว่าคุณกำลังทำลายชีวิตคนคนนึงอยู่นะโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นมันมีผลกับการเติบโตและสร้างอัตลักษณ์ของเขาก็อยากให้คิดดีๆว่าคุณจะทำไหมคือไม่ชอบใครก็พูดไปตรงๆก็ได้ค่ะว่าไม่ชอบแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกันไม่ต้องคบกันมันก็น่าจะโอเคกว่าสำหรับคนที่ถูกโดน <laughs> อย่างที่บอกค่ะหาคนที่เราคุยด้วยได้คุยเนาะแล้วอย่าโทษตัวเองว่าทุกสิ่งที่เราโดนจากบนโลกออนไลน์เป็นเพราะเราไม่ดีเพราะไม่ใช่ว่าเราไม่ดีแต่คนอื่นเขาอาจจะมีเป้าหมายอื่นในการทำสิ่งนั้น
ไม่ว่าใครก็อยากได้รับการเห็นคุณค่า และได้รับการยอมรับจากบุคคลรอบข้างหรือสังคม การกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ด้วยการ Exclusion ถือเป็นการสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ถูกกระทำเป็นอย่างมาก ดังนั้นหากไม่ชอบหรือทะเลาะกับใคร การพูดคุยกันด้วยเหตุผลตกลงกันด้วยความเข้าใจ ก็อาจจะดีกว่าการสร้างบาดแผลที่ยากจะรักษาให้เกิดขึ้นทั้งชีวิตของใครสักคนหนึ่งนะครับครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์